หมูพิมพ์ผกาสุดจะทนไล่ตอบเม้นชาวเน็ตเรื่องนายใบเฟิร์นแต่ละเม้นแซ่บมาก งานนี้ต้องบอกเลยว่าแม่หมูพิมพ์ผกาสุดจะทนไล่ตอบเม้นชาวเน็ตเรื่องนายใบเฟิร์นแต่ละคอมเมนต์แซ่บมาก เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตต่างฮือฮาเมื่อเหล่าชาวโซเชียลต่างสงสัยว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น เมื่อตัวแม่รุ่นใหญ่อย่างหมูพิมพ์ผกา unfollow ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก แฟนของลูกชายนายณภัทรรวมถึงทางด้านลูกชายนายณภัทรท่ามกลางความงงของแฟนคลับ และเมื่อไม่นานมานี้มีชาวเน็ตตาดี เห็นใบเฟิร์นพิมพ์ชนก unfollow แม่หมูพิมพ์ผกา คุณแม่ของแฟนหนุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้แม่หมูพิมพ์ผกาได้ unfollow ลูกชายนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนกไปก่อนหน้านี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านคุณแม่หมูพิมพ์ผกาโพสต์ครั้งแรก หลังโดนจับตา unfollow โดยทางด้านแม่หมูพิมพ์ผกาได้โพสต์ข้อความผ่าน IG เอาไว้ว่า ไปกันใหญ่แล้ว ใครจะ unfollow ใคร แล้วไง ไม่มีลูกคนไหน unfollow แม่ทั้งนั้น แม่บล็อกเอง แค่บล็อกเว้ย บล็อกเพื่อนลูก ทีมงานลูกทุกคนบล็อกมาหลายอาทิตย์แล้ว เพิ่งรู้หรอ เพราะแค่ยังไม่อยากเห็น เห็นแล้วมันอดใจไม่ได้ที่จะเข้าไปยุ่งงานลูกเขา ตอนนี้แม่อยากพัก เดี๋ยวจะปิด IG ตัวเองไปเลย จะได้จบๆนะ บ้าบอ ทั้งนักข่าวทั้งคอมเมนต์แฮชแท็กเชิญทีมเผือกไปบ้านอื่นก่อนนะคะ ล่าสุดทางด้านแม่หมูพิมพ์ผกาโพสต์ตอบเม้นต์ชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างแซ่บ โดยทางด้านแม่หมูพิมพ์ผกาได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า อ่านคอมเมนต์พบว่าสู่รู้ รู้ดี รู้ไปหมดยกเว้นเรื่องของตัวเอง และไม่เพียงเท่านี้ เพราะในเพจได้ออกมาโพสต์ที่ทางด้านแม่หมูพิมพ์ผกาชี้แจงพร้อมข้อความจบ แม่หมูบล็อกเองว่าแกรออย่าคิดมาก แม่อยากพัก รักแม่หมู รักนายใบ ซึ่งก็ได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าก็พูดให้จบ แต่แรกก็ไม่เป็นแบบนี้จริงๆ ทางด้านแม่หมูพิมพ์ผกาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่า ขอโทษนะ ที่ทำให้ขาเผือกเสียฟอร์ม